ครับ
โอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับ คุณอ้อมครับอ่าวันนี้เราอยู่ discovery สตรีทโชว์คุณอ้อมอยู่บูธ อีซูซุครับโอเค
ลูกเมียก็รออยู่ที่บ้านนะ
เดี๋ยวเราจะเล่นอะไรบางอย่างให้ดูครับ โอ้ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีอันตรายใดสิ้นอ้าวเรามาเรียนตัว
แม่คนที่น่ากลัวคือเขาครับ
ได้ครับ
โจรไม่น่ากลัวครับ
เราเล่นต่อ แล้วนกอันหนึ่ง
ไม่ได้คนนี้ติดทุกงาน
มีแบงค์หนึ่ง
ไปวีโอแม่งก็ถ่าย
อ่า
จะไปเลนโซน่าเขาก็ถ่ายคนเนี้ย
อนุญาตครับถ้าเขาเล่นดีมีดเฉาะหัวได้
ไม่ดีเฉาะหัวได้นะครับอ่ะ หยิบไปได้เลย หยิบไปเลยครับ มีกระดาษอยู่ทั้งหมด สิบหกใบนะครับ เราจะเล่นจับตาเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเร็วมากนับหนึ่งสองสามอ้าว
จับตาด้วยไงไงจับตาด้วย
เร็ว
อะไรเนี่ยไวมากเลยอ่ะ
นับหนึ่ง
ได้ไหมคะ
สอง
เออนะช้าลงอีกได้ไหม
สี่เอาช้าๆครับโอเคช้าๆหนึ่ง สอง
เย้
ช้าไหมโอเคนะ เอาไม่มีฉอไม่มีฉอแต่ก็ได้รางวัล